โปรแกรมตัวจบยกกระชับทั้งใบหน้า ศึกษาอยู่นานเลยค่ะ แต่ว่าก็ไม่มีโอกาสได้มาทำสักที แต่ว่าปัญหาผิวก็ไม่เคยรออยู่เฉยๆ อายุก็เพิ่มขึ้นทุกวัน ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ความหย่อนคล้อยเหมือนแก้มเราในตอนนี้เลยค่ะ ตอนนี้ก็เลยต้องแก้ปัญหาแบบด่วนๆ เราก็เลยเข้ามาจัดโปรแกรม Ultraformer แบบทั่วทั้งใบหน้าไปเลยที่ AT EASE Clinic ค่ะ ใครที่เคยทำแล้วเห็นผลลัพธ์เป็นยังไง มาคอมเมนต์บอกเราหน่อย เพื่อนๆที่ยังไม่เคยทำจะได้มั่นใจมากขึ้น และสำหรับการทำโปรแกรม Ultraformer ก็จะช่วยยกกระชับให้ใบหน้าที่หย่อนคล้อย และกระตุ้นผลผลิตคอลลาเจนที่ผลิตได้น้อยลงทุกปีจากอายุที่มากขึ้น และที่สำคัญที่สุดก็คือไม่ต้องผ่าตัดเลยค่ะ กรอบหน้าชัดแก้ปัญหาผิวหย่อนคล้อย ต้องโปรแกรม Ultraformer ใครที่มีคำถามสงสัยสามารถทักเข้ามาถามพี่ๆที่ AT EASE ได้เลยนะคะ หรือจะเข้ามาปรึกษาที่คลินิกเลย พี่ๆเขาก็พร้อมที่จะคลายความสงสัยและก็แนะนำสิ่งดีๆให้เราแน่นอน